โอเค สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับ กับรายการไหนลองดูซิ วันนี้จะมาแปลกหน่อยนะ เพราะว่า วันนี้ไม่ได้มา unbox แต่มารีวิว เจ้ากล่องนี้ เป็นกล่อง Marvel KU ผมไปลงเบรกมาแบบเหมากล่อง มันอ่านว่า kayou เปล่าวะ หน้าตาเป็นกล่องสีแดง อย่างนี้ลิขสิทธิ์ kayou เหมือนเดิม ก็ เป็นเหมาเบรกมา นี่น่าจะเป็น base card ก็จะมาแปลกหน่อย คือวันนี้มาแบบ ไม่ได้เปิดซองอ่ะ ทีแรกผมเข้าใจว่าผมอะ ซื้อทั้งกล่องอะผมจะเอามาเปิดเอง ปรากฏว่าเขาเอาไปเปิด เดี๋ยวผมต้อง คุยกับเขาใหม่ แต่ว่าไม่เป็นไร เราเอามาละ <coughs> ก็ แกะอย่างนี้นะ นี่น่าจะเป็น base card ทั้งหมด อุ้ย มาดู base card กัน ผมกะจะซื้อมาสักกล่องหนึ่ง แล้วก็มาเปิด ไม่เป็นไร ก็ ดูหน้าตาการ์ดกันแล้วกัน ทีแรกกะจะซื้อแบบ ทั้งกล่องใช่ไหม แล้วก็มาเปิดให้ดู กลายเป็นว่าไม่ได้เปิดให้ดูแล้ว มา อันนี้น่าจะเป็น base card นี่จะเป็น SR เป็นกาโมรา กาโมรา สตาร์ลอร์ด มิส กัปตันมาเวล ใช่ไหม กัปตันมาเวล ฮอกอาย วิชั่น สตาร์ลอร์ด วอร์แมชชีน ล็อกเก็ตแรคคูน เดรกซ์ แอนท์แมน ล็อกเก็ตแรคคูน อันนี้เป็นแบบ full art นะ ไอรอนแมน กัปตันอเมริกา กาโมรา กูส กัปตันอเมริกา สไปเดอร์แมน ฮอกอาย ฮักส์ แอนท์แมน แบล็คแพนเทอร์ สตาร์ลอร์ด ฟอลคอน กัปตันอเมริกา แล้วก็ ไอรอนแมน แซนด์แมน ล็อกเก็ตแรคคูน หน้าตาเดิมๆนะ แล้วก็ สตาร์ลอร์ด ทอครับ ไอรอนแมน วินเทอร์โซเจอร์ครับ วอร์แมชชีน สไปเดอร์แมน อีกรอบ ท่ายืนนี่แม่งเท่เว้ย กูส สตาร์ลอร์ด กูส วิชั่น แล้วก็ โอ้ เป็นฟอลคอน อันนี้ไม่เคยเห็น แล โอ้ yes นี่ อยากได้ตัวนี้ ไมค์โมราเลสครับ แล้วก็ แบล็คแพนเทอร์ โอ้ เกวน สไปเดอร์เกวนครับ แล้วก็ วาฟ ฮาร์กอาย เดร็กซ์ แล้วก็ แรคคูน กูส โอเค ได้ใบที่ชอบก็คือ ผมเป็น คนเก็บ สไปเดอร์แมน เนาะ ก็จะเก็บ สไปเดอร์แมน เป็นหลัก อันนี้ดี First Edition นะครับ อันนี้ ลิขสิทธิ์แท้จาก kayou เรียก kayou มาตั้งนาน เย็ดเค โอเค อันนี้แทบจะแบบไม่มีอะไรให้ลุ้นเลย ไม่ดิ มัน ยังไม่ได้ไปดูนี่เลย ไฮไลท์เราอ่ะคืออันนี้ เนี่ยใส่ top loader มาด้วย ก็ไม่เป็นไร เป็นการรีวิวแล้วกัน มารีวิวสั้นๆ ไม่สั้นอ่ะ ยาวแหละ คลิปยาวชัวร์ มา ดู base อีกรอบหนึ่ง ชึบ base ออนะ ใครอยากได้ base ไปไหนก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกัน นี่กาโมล่าครับ แอนท์แมนครับ แล้วก็แคปครับ Star-Lord Gamora ท่ายืนครับ Falcon ครับ Iron Man Miles Morales อันนี้ซ้ำ Vision นี่เริ่มซ้ำแล้ว Black Widow เพิ่งได้ Doctor Strange Rocket Raccoon Groot Goose Drake Venom ครับ แยกไว้ก่อน กัปตันท่ายืนครับ Hulk Iron Man ท่ายืน Doctor Strange Thor Black Widow Venom อันนี้ยังไม่เคยได้ Doctor Strange Black Widow Vision Warhammer เอ้ย War Machine Warhammer อะไรวะ ยอนดู ใช่ Black Widow Cap Goose โอ้ สวย โอ้ท่านี้ยังไม่เคยได้ นี่ผมนึกชื่อไม่ออกแฮะ โอ้ SR S อ๋อ SR โอเคฮัก กาโมร่า โอ้ กัปตันมาเวล โอ้ ชึบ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  โอเค อันนี้คือ ไม่ได้อะไรเลยนะ คือผมคัดแต่สไปเดอร์แมน เพราะว่า ชอบสไปเดอร์แมน ใช่ โอเค มา ดูซิหน้าตาเป็นยังไง base สไปเดอร์แมน เดี๋ยวจะไปหา ไมค์โมราเลสโคตรเท่เลย เอ๊ะอยู่เป็นเพื่อนเราก่อน สไปเดอร์แมนแม่งเท่ว่ะ อันนี้ น่าจะเป็นสูงกว่า SR แล้ว น่าจะเป็น ASR กับ UR อะไรพวกนี้มั้ง rate มันก็คล้ายๆกันอะ แต่ผมอยากเปิดเองมากกว่าว่ะ โอเค ผมพยายามจะไม่ดูนะ เอาอะไรมาบังดีวะ นี่แล้วกัน นี่ไง เอาอันนี้มาบังแล้วกัน เดี๋ยวผมเอาอันนี้มาบัง พยายามจะลุ้นไปทีละใบ เดี๋ยวก่อน อ๋อ นี่ยังเป็นเบสอยู่ โอเค โอเค อุ้ย โอเคมา โอเคเริ่มกันเลย ฟุ๊บอันนี้จะเป็น SR Iron Man อ๋อนี่ยังเป็นเบรกอยู่อันนี้ยังเบรกโอเค อันนี้น่าจะเป็นยังเป็น base อยู่กอง base มั้ง อันไหนที่ไม่น่าที่ไม่ใส่ไอ้นี่มั้งเขาเรียกอะไรอะใส่ sleeve น่าจะยังเป็น base อยู่อันนี้งอมาเลยนะ นี่ผมไม่เก็บ โอเคไอ้ที่ใส่ sleeve ก็คือน่าจะเป็นฮิต โอเคมาดูบ้างมีอะไรบ้าง Black Widow Hulk Drake Spider-Man แยก ฟูฟู Venom โอเค โอเคโอ้อันนี้ SR ครับเป็น SR แรกเป็นล็อก Rocket SR มันจะแตกต่างกับ base R หรือว่า SR ตรงที่ เดี๋ยวนะ หา SR หน่อย จะเทียบให้ดู ฟึบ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  มี R Full Art ด้วย โอเคลองเป็น SR นี่เดี๋ยวผมจะมาเทียบให้ดูนะ ความน่าเก็บของมัน อันนี้คือ R foil ครับ เป็นฟอยล์ทุกใบแหละ เถือการ์ดดีเว้ย อันนี้จะเป็น R ธรรมดา อันนี้จะเป็น SSR อันนี้เป็นแบบ Full Art อันนี้จะเป็น SR SR มันจะวิ่งวับ มากกว่าหน่อยหน่อยเดียวหน่อยเดียวจริงๆนะ บางอันจะมีเป็นลาย ด้วยซึ่งอยู่ในนั้น โอเคส่วนในนี้ SSR ของเราใบแรกครับ โอเคครับ มาลุ้นกัน ชึบ เป็นสัญลักษณ์ เป็นสัญลักษณ์ของใครอ่ะ อันนี้เป็น SR ครับเป็น Vision ครับโอเค เป็น Vision นะ เฮ้ย SR Vision มันจะเพิ่มกิมมิคทองเข้าไปหน่อย ไม่มีอะไร โอเค ฟึบ ฟึบสีเขียวครับ อันนี้มันเป็นของใครอ่ะหน้าใครอ่ะ SSR เป็น กาโมรานะ กาโมรานี่สวย โอเค 1 2 3 4 5โอ้5ใบเว้ย7 8 8ใบ SR 8ใบโอ้เยอะอยู่นะ โอเคฟึบ มา ลุ้นกันต่อ อันนี้โอ้ Doctor Strange ชัวร์อันนี้ ว้าว นี่ Doctor Strange นะ ชึบ โอเค ลุ้นจากข้างบนมั่งไหม อันนี้เป็นสัญลักษณ์ทอครับผม ว้าว SR ทอ เฮ้ยขอเป็น ตอนนี้คือเป้าหมายผมอะผมอยากได้เป็น Spider-Man กับ ไม้แก๊ง Spider-Man หมดเลย เพราะว่าผมชอบ Spider-Man เนาะ ฟึบ สีแดงครับ หน้ากากแบบนี้ Deadpool เหรอไม่ใช่เดรกแน่เลยเดรกครับ กูจะได้ Guardian of the Galaxy ครบแล้วเนี่ย <laughs> โอเคอันนี้กูสครับหน้ากูสมาเลย เชี่ยหนึ่งมาหนึ่งนะ ไอ้เหี้ย สอง สาม ไอ้ห้า Star-Lord กูว่ามาสุดท้าย Star-Lord ชัวร์ <laughs> เฮ้ ฟุบ โอ้เป็นกูสครับอุ้ย นี่คืออะไรอ่ะ SGR ครับผม อุ้ยสวยมาก อันนี้สวยป่ะ เป็นแบบ แคคไออะ นี่สวยว่ะ นี่สวยจริง โอเค ไหนดูซิไปไหนน่าสนใจบ้างโอเคต่อไปเป็น Top Loader นะ Top Loader มีทั้งหมด3อัน โห อยู่หน้าสุดเลยพ่อหนุ่มรูปงาม Groot SGR อีกใบหนึ่งเอาเป็น Doctor Strange แล้วกันเรียกแขกหน่อยเรียกแขกหน่อย อันนี้คือผมยังไม่ได้ดูคลิปเบรกเลยนะว่าได้อะไรบ้าง โอเค3 2 1หันฟุบ ดูจากข้างซ้ายก่อนแล้วกัน เป็น U นะ เป็นตัว U ครับเป็นตัว U ฮะ สีเขียวนะ สีเขียว มือสีเขียว ฮักครับผม นี่เป็น UR ครับนี่เป็น UR โอเคผมจะออกจาก Top Loader ให้ดู โอเคนี่คือ UR นะครับ เป็นไง แม่งโคตรสวย ผมถึงได้อยากแบบมาเปิดเองไง ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมหาร้านเดี๋ยวผมหาร้านที่แบบ หาให้ได้ น่าจะมีอยู่ โอ้โหสัมผัสดีมากอะ อันนี้เป็นแคกไอด้วย เป็นฮักนะครับ อันนี้เป็น UR สวยมาก ผมใครชอบมาเวลอะแล้วแบบแบบ ไม่ไหวกับ กล่องราคาแพงๆเริ่มจาก การ์ดจีนก่อนก็ได้นะครับ อันนี้ได้เป็นการ์ดจีนนะ การ์ดจีนค่อนข้างสวย โอเค ต่อไปครับ เราจะได้สไปเดอร์แมนบ้างไหมเนี่ย ลุ้นสีก่อนครับ อันนี้เป็น M อุ้ย อันนี้เป็น MR ว่ะ MR ว่ะพวกคน อันนี้สีอะไร สีฟ้า สีฟ้า ขอลุ้นสัญลักษณ์หน่อย สัญลักษณ์เป็น โอ้โห มันเป็น มันเป็นไม่ดำครับ Black Widow ครับ โอเค โหย ถ้ามันอยากได้เป็นไมส์โมราเลสอะ ไม่ก็สไปเดอร์แมนอะ ไม่มีสไปเดอร์แมน แก๊งนี้ไม่มีสไปเดอร์แมนเลยเหรอ เฮ้ย sleeve หลุดมาด้วย อะไร ดูดิ อันนี้คือ อันนี้เป็น UR นะ อันนี้จะเป็น MR สวยมากอะ โคตรสวยเลยอะ อยากเปิดดีกว่า <laughs> อยากเปิดเองว่ะ เดี๋ยวต้องไปหามา ต้องหามาให้ได้ เดี๋ยวต้องไปหากล่องมาให้ได้ โอเค ฮิตสุดท้ายครับ ฮิตสุดท้าย ฮิตสุดท้ายเอาเป็นนี่แล้วกัน เอาเป็นแคปบังแล้วกัน ปึ๊บ อุ้ย สีม่วงว่ะ สีม่วงเป็นอะไรอะ UR ครับ เป็น UR สีม่วงครับ เลื่อนลงมาหน่อย เฮ้ย ธานอส ว้าว สวยว่ะ เฮ้ย ธานอส เฮีย โอเค ไหนดูสิ มา อันนี้น่าจะเป็นฮิตสูงที่สุดของเราคือ MR มาดูการ์ดธานอสกันหน่อย โอ้ สวยสวยสวย ตายเถอะ ส่งเกรดดีบอ โคตรสวยเลยอะ ดูดิ มันทำการ์ดสวยมากสวยมากเลยอะ ผมอยากได้เพราะมันการ์ดสวยเนี่ยแหละ อันนี้คือเป็นแบบไปแบบไม่มีเปิดเลยนะ อันนี้คือแบบ ไปเบรก ไม่เชิงเบรกอะแบบเหมาทั้งกล่องมา อ๋อ มา recap กันอีกรอบว่าเราได้อะไรบ้างนะฮิตใหญ่ๆฮิตเล็กก่อน เป็น SR Vision ครับ ทอ แล้วก็เป็นทอ แล้วก็ Groot Drax Gamora แล้วก็ Rocket Raccoon SGR เป็นGroot ครับ แล้วก็ SR เป็น Doctor Strange ครับ โห แล้วก็ฮิตใหญ่สุดของเรา จะฮิตขึ้นสูงขึ้นมาหน่อยของเราเป็น UR ครับ เป็น Thanos แล้วก็ Hulk ครับ ไม่ Hulk แม่งสวยจริง แล้วก็ใหญ่ที่สุดของเราน่าจะเป็นนี่ครับ แม่ไม้ดำ Black Widow ครับ โอเค ส่วนนี้จะเป็นใบเบสธรรมดาครับ ไม่มี อะไรเลย ก็จะเป็นVenom ครับ Rare Venom แล้วก็ Rare Spider-Man ครับ แล้วก็ SR Spider-Man in the Wall แล้วก็ SR เป็นSpider-Gwen ครับ Miles Morales SR ครับ Full Art Spider-Man ครับ Spider-Man แล้วก็ Spider-Man Venom SR ครับ โอเค น่าจะหมดละ Miles Morales โอเค Gwen โอเคครบ ประมาณนี้ครับ โดยรวมจะประมาณนี้ base อันนี้คือ base card นะ เป็นกระตักเลย โอเค ก็ น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับรายการวันนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe พูดคุยกันได้ครับ อยากให้ผมเปิดอะไรอีก ลองอะไรอีก ก็คอมเมนต์กันได้นะ อันนี้ก็ โอ้ สวยจริงๆสวยจริงๆ เดี๋ยวเขาน่าจะหามาให้ได้มาเดี๋ยวเขาน่าจะเปิดมาหาเปิดให้ได้ไอ้กล่องสไปเดอร์แมนอ่ะเอ้ยกล่องมาเวลอ่ะ ผมว่าทุกคนน่าจะชอบแหละ ไม่ใช่ทุกคนหรอกกูเนี่ยแหละชอบ <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ